เจนี่โชว์ความน่ารักของน้องโนล่า ทั้งหวานทั้งแบ๊ว สู้กล้องสุดๆ นับวันยิ่งจะฉายแววน่ารักขึ้นเรื่อยๆ สำหรับน้องโนล่า วัยเกือบหนึ่งปี ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนางเอกหน้าเด็กเจนี่อัลภาค ณ ป้อมเพชร กับคุณพ่อมิกกี้นนท์อัลภาค ซึ่งหนูน้อยนั้นยิ่งโตยิ่งมีหน้าตาออกชัดไปทางคุณแม่เอามากๆ โดยเฉพาะดวงตาที่กลมโต เรียกได้ว่าความแบ๊วของคุณแม่นั้นมาเต็มๆและล่าสุดสาวเจนี่ได้ลงคลิปวิดีโอที่ถ่ายคู่กับลูกสาวอวดความน่ารักสดใสของแม่และลูกไปพร้อมๆกัน พร้อมกับแคปชั่นด้วยว่ากิจกรรมเข้าจังหวะกับลูกสาว ซึ่งมีเพื่อนนักแสดงต่างเข้ามาคอมเมนต์ ทั้งป้องณวัฒน์ที่ได้บอกว่าน่ารัก และสาวแอปทักษอรได้คอมเมนต์ว่าหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักเหมือนคุณแม่เลยค่ะ รวมถึงแฟนคลับที่เข้ามาชื่นชมในความคิ้วของทั้งคู่จำนวนมาก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ